สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พบช่องกินแซ่บแบบสาวนาคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องกับบรรยากาศทงไฮทงหน้ามาฝากพี่ฝากน้องย่ามมื้อแลงคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวนาสิพาพี่น้องมากินตำซั่วตีนไก่พี่น้องตำซั่วใส่ขนมจีนตีนไก่อบอบเด้งๆขาวๆพี่น้องปลาร้านัวๆผักแกมมื้อนี้ก็สิมีบ่หยังมากมายสิมีผักสลัดกรอบๆบักเขือพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำเนาะง่ายๆมื้อนี้กินแบบในหน้าในหน้าง่ายๆ <laughs> บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องมาซิมเลยมากินไปน้ำกันจ้า อืม อืมสิเว้าขายเจ้าของนะพี่น้องลืมเอาผักใบเลื่อยใส่ อืม ไปหอมมือเก่า หอมพี่น้อง เล็บมือนาง ขนมจีนพี่น้อง อืม กินแล้วก็ย่อยแล้วเนาะ ตอนใหญ่นิดนึงแล้วพี่น้อง อืม สดน้ำตามเคย น้ำมันแล่นมาทางนี้พี่น้อง เข้ากันครับพี่น้อง ตำตีน พูดจาไม่สุภาพไม่ใช่ไหมนะพี่น้อง ตีนไก่เนาะ เด้งดึงดึงดึงพี่น้องเลย บ่ใส่เส้นบักหุ่งหลาย เน้นตีน บ่กัดออกมันดีดพี่น้อง ว่ามันหนีมากินกลางทุ่งผู้เดียวเลยเด้พี่น้อง บ่อึดแต่เสียง ตีนอวบดีค่ะพี่น้องเอ้ย ยำปุ๊ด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 เลย ต้มแล้วเด้อนี่เจ้ามาตำ บ่ได้กินดิบทุกอย่างนี่ <laughs> มีสุเสียง เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะพี่น้อง เสียงหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้มืดแต่แนวเสียง <laughs> ธรรมชาติขนาดเลย สาวนาเลยเป็นบะว่องว่องเว้งได้บ่ ปะไปต่อเฮา อ่ะพี่น้องเอ้ยสุดท้ายวัน พักกันนะ ความเด้งของนาง สงสัยอันนี้เพิ่นออกกระดูกเอาเบิด <laughs> ฟ้าวกินนะพี่น้อง ทั้งแสงสิไปก่อน ธรรมชาติมื้อนี้ เหลือตอนบักเขือเทศ นาว สำหรับคลิปนี้กะ แซ่บพี่น้องตำอีกมื้อนี้ก็ได้ ตำซั่วตีนไก่เนาะพี่น้องเนาะกลางให้กลางให้นะพี่น้องเอ้ยนี่บักม่วงกำลังออกดอกพี่น้องบักพร้าวก็เป็นหน่วยแล้วจ้ะนี่ทงห้า กลางทง เนาะกะ สำหรับคลิปนี้ สาวนากับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องบ่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศไทยของเราหรืออยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไกลเพิ่นเมืองอยู่ใน ที่บ่มีทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ก็ฝากเนาะฝากพี่ฝากน้องแล้วก็ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวนาอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็ติดตามกด like กดแชร์ให้สาวนาด้วยนะคะ สาวนาจะได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เออถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนอยากให้สาวนานะคะ ทำอิหยังให้เบิงเฮ็ดหยังให้สู้กินเนาะก็อย่าลืมนะคะเม่นลงในใต้ความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณนะคะ ทุกการคอมเมนต์และกด like กดติดตามเด้อจ้าวันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า